ไม่ค่อยมีแดดเลยนะคะวันนี้ แดดไม่ออกทั้งวันเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ทำงานสบายดีมันอากาศเย็นนะคะ สวนอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีอากาศก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 องศาต้นๆนะคะ ก็เลยทำงานสะดวกสบายนิดนึงหน่อยมันไม่ร้อนนะคะ ทำงานกลางแจ้งได้ก็เลยมาดูสับปะรดสีหน่อยนะคะเหมือนฝนจะตกนะ อากาศดูน่าจะหนาวขึ้นนะคะ เลยพามาดูไม้สับปะรดสีหน่อยออกจากบอนเพิ่งออกจากบอนสีมานะคะ ตอนรอบเช้าก็อยู่ซักแคลนกับกระบองเพชร ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วเนาะจะค่ำแล้วจะ6 โมงแล้วนะคะ ก็มาพามาดูสับปะรดสีหน่อยนึงนะคะไม้ก็ ในสวนก็จะมีหลายขนาดนะคะเป็นไม้ลักษณะไม้หน่อประมาณนี้ ไม้หน่อประมาณนี้นะคะเด็ดหน่อสดนะคะเด็ดหน่อสดถ้ามี พันธุ์ที่เด็ดได้พวกนี้มันก็อายุได้แล้วก็จะเด็ดหน่อสดแบ่งขายแล้วก็ ไม้ที่ชำหน่อแต่ว่ารากเดินดีแล้วนะคะ คือลูกค้าเอาไปนี่ก็ไม่ต้องไม่เสี่ยง บางคนมือใหม่นะคะบางคนมือใหม่ก็ไม่มั่นใจว่าจะปลูกแล้วมันจะรอดไหมนะคะบางคนก็กลัวเนาะ บางคนก็ชำนาญแล้วก็อยากลองเลี้ยงเองดูอยากลองความสามารถอยากลองฝีมือ นะ ก็จะเอาแบบหน่อแบบเนี้ย เนี่ยมันขึ้นหน่อหน่อนี่ก็จะถูกหน่อยนะคะ3 หน่อร้อย 4 หน่อร้อยก็แล้วแต่สายพันธุ์ไม้เนาะ แล้วแต่ความสวยงามนะคะแต่เดี๋ยวนี้ราคาไม้ถูกมากๆเลยนะคะหาซื้อได้ง่ายไม่เหมือนสมัยก่อน ก่อนโควิดราคาไม้ค่อนข้างจะสูงอยู่ พอหลังโควิดมา ช่วงคนพักผ่อนอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ ทำไม้ เพื่อผ่อนคลายนะคะอยู่บ้านก็เลยคนก็เลยมีไม้กันออกมาเยอะตอนนี้ก็เลยขายแบ่งขายกันแบ่งออกมาถูกๆนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเนาะใครอยากได้ สนใจอยากจะเลี้ยงก็ทักเข้ามาได้นะคะ ชอบแบบลักษณะโทนสีไหนเห็นไม้แดดหรือไม้แนวจัดสวนโทนสีชมพูสีแดงสีม่วงสีส้มอะไรมันจะมีหลายหรือว่าจะเอาคละสีอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาก็เราจัดหาให้นะคะคละ เนาะอย่างเงี้ยเห็นไหมหน่อ ตัวนี้ก็สวย ก็จะเด็ดหน่อสดประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้เด็ด หน่อสดอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะมีชื่ออยู่นะน่าจะเป็น เมลเบกนะตัวนี้น่าจะเป็นเมลเบก เมลเบกเมลเบกเนี่ย สีเขาจะออกแดงๆเนาะ สวยนะคะตัวนี้ สวยอย่างหน่อนี้ก็3 หน่อร้อยแต่ปกติที่เคยขายก็หน่อละ50 บาทสมัยก่อนนะ ตอนนี้ก็เหลือ3 หน่อร้อยเนาะเป็นไม้สีแดงนะคะนี่ต้นแม่เขาเด็ดจากต้นนี้เลยเนาะ เนี่ย ประมาณนี้สวย ต้นนี้ไม่มีหน่อนะ มันจะเป็นบางต้นบางต้นก็ ให้หน่อยากอยู่เนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยขอฝากเลี้ยงไว้ก่อนนะล่อรากเขาเรียกล่อราก นะแล้วแต่สายพันธุ์นะ อย่างตัวนี้ก็เชลแดนหอยเต้นนะ ตัวนี้ใบเขาจะผิวบิดเกลียว อย่างนี้ ก็สมควรเอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นไม้กระถาง6 นิ้วแล้ว นะคะเขาเริ่มออกเป็นเกลียวแล้วนะ ไซส์นี้ก็แบ่งขายให้อยู่50 บาท นะคะถ้าเป็นหน่อก็3 หน่อ100แต่ตัวนี้มันสมควรไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะนี่สวยแล้วตัวนี้ฟอร์มสวยแล้วให้50 บาทเนาะ เนี่ยก็มีจำนวนนะคะมีเยอะอยู่ บางกระจัดกระจายกัน นะต้นแม่เขาอยู่ไหนเอ่ย อย่างต้นนี้ก็ เดบบี้พิงค์ก็ไม่แน่ใจว่ามีหน่อให้ไหมตัวนี้ขายดี ไม้สีชมพูส่วนตัวนี้จะเป็น Green Apple ไม้สีแดงก็น่าจะพอมีหน่ออยู่นะ ตัวนี้ Sweet Vibration ตัวตะกแตนมากินไหม จะเป็นไม้แบบ เป็นเส้นเนาะพวกนี้เป็นเส้นสวยตัวนี้จะออกชมพูนะคะชมพูอมแดง นี่อีกต้นหนึ่งประมาณนี้ นี่ เป็นรุ่นรุ่นนะคะเป็นรุ่นรุ่นอันนี้ก็น่าจะแก่แล้วเนี่ยตัวเดียวกันเนาะอย่างต้นนี้ก็ให้50 บาทจากปกติเคยขาย80นะคะ ก็ให้50 บาท ราคานี้ก็ จะอยู่ถึงสิ้นปีนะคะ ถึงสิ้นปีหลังจากสิ้นปีแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงเนาะ ว่าจะยังคงราคาเดิมไหมขึ้นอยู่กับ ไม้จำนวนไม้นี่ไง3 หน่อ100นี่ เชลแดนเมื่อกี้ เราเด็ดหน่อไว้แล้วก็ล่อรากไว้รากเดินละอันนี้ถ้าเอาไปปลูกก็ ง่ายเลยเนาะตัวนี้ล่อรากไว้แต่ถ้าเด็ดสดให้เพื่อนๆมันก็ต้อง เด็ดใหม่จากต้นเลยเนาะนี่ต้นนี้ เด็ดสดนะคะ เนี่ยเด็ดหน่อเลยมีหน่อเนาะเนี่ย ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปล่อไว้ดีกว่าชำรากไว้ดีกว่า ไม่ค่อยถนัดนะเนาะมือเดียว นะอันนี้พวกนี้มันแก่แล้วเนาะเลยเอามาไว้ เบอร์2เขาเรียกว่าคนชั้นต่ำชั้นสูง ไม้ชั้นสูงกับไม้ชั้นต่ำพูดเล่นนะคะก็คือ เขาให้ลูกแล้วเขาโทรมแล้วก็เลยไปไว้ข้างล่าง แต่พวกเขาอยู่ข้างบนนี้เขาต้องการแสงแดดนะคะเพื่อสร้างสีเม็ด สีคลอโรฟิลให้กับใบจะได้มีสีสวยงามนะคะ นี่พวกนี้ต้องโดนแดดนะถึงจะออกสีเนาะ มีหลายชนิดเนาะมีหลายอย่าง ก็อยากได้แบบไหนราคาแบบไหนก็ เห็นเพื่อนทักว่ามีขายออนไลน์ไหมก็มีขายออนไลน์นะคะมีปลายทางก็มีนะคะ ปลายทางก็มีถ้าเป็นพื้นที่ปกติเนาะ ไม่ใช่พื้นที่อะไรนะเขาเรียกว่า พื้นที่มีพื้นที่ที่แบบ อะไรอะ ห่างไกลเนาะพื้นที่ห่างไกลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีค่าบริการพวกไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยเขาเก็บบวกแพงเนาะก็จะมีเป็นตามพื้นที่แต่ว่าก็ส่วนน้อยนะคะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะคะ สนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้นะคะ เนี่ยไม้เราก็จะมีหลายแบบมีทั้งหน่อทั้งต้น หรือจะเอาแบบเต็มฟอร์มสวยๆเต็มฟอร์มนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100ประมาณนี้100 150 120อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่พันไม้ด้วยเนาะ ประมาณนี้ก็150 บาท120 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ชนิดและสายพันธุ์ อย่างเงี้ยก็สวย Sister Janet ก็สวยเข้าฟอร์มแล้วตัวนี้ ก็ให้100เนาะ มิ ชิตัวนี้ ให้ เท่าไหร่70 บาทนี่ตัวนี้สีมาแล้ว นะวางไม่ได้เลยมัน ไม่มีที่วางแล้วต้องไปหา มันแน่นเกินก็แสงมันไม่ได้เนาะแล้วทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม้มันก็เลย กระจายกันอยู่ คนละทิศละทาง ไม้ชนิดเดียวกันคือเดินหาที่วางได้แล้วก็เอาไปวาง ไปวางตรงไหนที่มันว่างๆมองหาที่วางไม่มีเลย <laughs> ตรงนี้อ่ะขอวางหน่อยแล้วกัน ตรงนี้ก็เชส อะไรนะชื่อจำชื่อไม่ได้ตัวนี้บอลสีชมพูตั๊กแตนนะปัญหา เนี่ยปัญหาของที่สวนตั๊กแตนเพราะว่าไม่ได้ฉีดยา นะคะไม่ได้ฉีดยาที่สวน เอาไปปลูกดีกว่าราก นะ แต่ก็ใบใหม่เขาจะออกมาเรื่อยๆนะ สวนมันอยู่กลางทุ่งนะสวนอยู่กลางทุ่งแล้วเขาฉีดยาพวกอ้อยพวกข้าวมันก็จะบินเข้าสวนเราอะ แล้วที่สวนก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้หว่านยาอะไรเนาะ สวยนะคะพวกไม้แดงไม้นี่ โมนิน่าใหม่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ก็ ให้100สวยนะตัวนี้มันจะออกชมพูอมม่วงนะคะ คราบขาวๆนี่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรเราเอาน้ำลูบๆมันก็ออกแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้มันเป็นคราบที่เกิดจากตะไคร่น้ำที่เราไม่ได้คว่ำน้ำทิ้งมันก็จะขังแล้วมันจะเป็นตะกอนเขียวๆตะไคร่น้ำเขียวๆถ้าเราไม่คว่ำน้ำทิ้ง นะมันก็มาเดินคว่ำไม่ไหวทุกต้นหรอกเพราะว่ามันเยอะนะ แล้วช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าฝน พอน้ำมันลดเราไม่ได้ค่อยฉีดน้ำด้วยน้ำมันลดมันก็จะเป็นคราบขาวๆมันแห้งเนาะ ช่วงนี้ไม่แทบจะไม่ได้ลดเลยนะคะหน้าหนาวสีก็เลยค่อนข้างจะ สดสดสดนะ แต่ช่วงหน้าฝนเขาได้รับปริมาณน้ำฝนเยอะ สีเขาก็จะไม่ค่อยออกสับปะรดสีจะสวย ช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงฤดูหนาวสวนก็จะประมาณนี้ โอเคแล้วกันนะคะสนใจยังไง หรือยังไงก็ทักมาเนาะ คุยกันได้นะคะ นี่แจกันเงินมีดอก สวยดี ประมาณนี้นะคะเขาจะอยู่โซนอยู่หน้าบ้านก็มีเนาะ ฝั่งหน้าบ้านเนาะจะเป็นหน้าร้านค้านะคะร้านค้าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มีเยอะนะคะนี่แน่นๆ มาแบ่งเอาไปเลยนี่ เยอะมาก คือไม้มันเบียดกันนะ ชันอันนี้จะต่ำกว่านิดนึง สวยๆเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สึกฝนปล่อยๆมาแล้ว แบ็คโฮ